คิดคอนเทนต์ไม่ออกไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรดีในแต่ละวันครับผม สวัสดีครับ ผมก็จะมาบอกเทคนิค ง่ายๆนะครับในการทำคอนเทนต์นะครับ เวลาเราคิดอะไรไม่ออกนะครับผม ก็ให้เราเข้าไปที่ หน้าโปรไฟล์หรือหน้าเพจของเรานะครับ ไปดูที่ ฟีดข่าวนะครับฟีดนะครับ ฟีดไปดูฟีดของเพื่อนนะครับที่ลงไว้นะครับคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์จะขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ เราก็ไปดูหลายๆคอนเทนต์วิธีง่ายๆนะครับ ก็คือไปดูคอนเทนต์ที่เรา คิดว่าเราถูกใจแล้วนำคอนเทนต์ตัวนั้นมาเป็นแบบอย่างในการสร้างคอนเทนต์ให้กับคลิปของเรานะครับ เป็นต้นแบบนะครับ ก็คือเราทำคอนเทนต์ในฉบับของเรานะครับ อันนี้ไม่ผิดกฎนะครับ ก็คือเราทำคอนเทนต์ โดยใช้ คอนเทนต์ของคนอื่นเป็นต้นแบบ แต่ว่าเรามาปรับประยุกต์ให้เป็นคอนเทนต์ของตัวของเราเองในฉบับของเราเองนะครับ คือเทคนิคง่ายๆในการทำคอนเทนต์ในแต่ละวันนะครับผม สำหรับ มืออาชีพ คนใหม่นะครับผมลองไปทำดูนะครับ ผมก็ลองทำดูแล้ว ได้ผลครับได้ผลครับ ก็คือเราคิดคอนเทนต์อะไรไม่ออก เราก็ไปดูคอนเทนต์ของเพื่อนแต่ละคนแต่ละคน แล้วนำมาปรับประยุกต์ใช้เป็นคอนเทนต์ในฉบับของตัวเราเองครับผม